ครับผมเพื่อนๆพี่น้อง FC ครับคลิปนี้เรามาดูไฟชาร์จของไลก้าหรือว่าเรียวก้าคันนี้กันนะครับว่าไฟชาร์จนะครับจะมากี่โวลต์นะครับอันดับแรกเราจะทำการวัดไฟนะครับวัดไฟในแบตเตอรี่ก่อนนะครับไฟในแบตเตอรี่มีอยู่ประมาณนี้นะครับ14 13โวลต์นิดๆนะครับ ไฟในแบตเตอรี่มี 13 โวลต์นิดๆนะครับพอเราทำการต่อนะครับวงจรชาร์จเข้าไปนะครับทีนี้นะครับไฟมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ2โวลต์นะครับ 0.2 โวลต์นะครับพี่น้องเดี๋ยวทำการเร่งเครื่องดูนะครับว่าไฟชาร์จนะครับจะมาเท่าไหร่นะครับทุกท่าน นี่ก็คือไฟชาร์จที่ถูกต้องที่ปกติจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเราจะสังเกตได้ว่าเนี่ยนะ ช่อง 14 15 16 เนี่ยอ่านดูดีๆนะครับ checking นะครับ checking system นะครับมันจะบอกว่าโอเค นะครับโอเคอยู่ช่วงนี้นะครับพี่น้อง FC นะนี่ก็คือไฟชาร์จที่ถูกต้องที่ปกติไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ไฟชาร์จจะอยู่ในย่านที่เขาบอกมาว่าโอเค นะครับนี่ก็คือไฟชาร์จนะครับวงจรไฟชาร์จนะครับไฟชาร์จจะอยู่ประมาณนี้13 ไปลายๆนะครับถึงนะครับ15โอเคในรถบางรุ่นในรถบางคันอาจจะไปถึง 15.2 แต่มันไม่ได้แช่นานนะครับ 15.2 เวลาที่แบตเต็มมันก็จะตัดลงมามันขึ้นไป 15.2 ไม่กี่วินาทีหรอกนะครับแต่นะครับเราถือว่ามันเป็นปกตินะครับเพื่อนๆพี่น้องนะมันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีการโอเวอร์ได้สักเล็กน้อยเขาให้ค่าบวกลบมาอยู่แล้วนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับไฟชาร์จก็เป็นปกติเราไล่ไฟมาแล้วนะครับรถสตาร์ทติดได้นะครับขับขี่ได้เป็นปกติยังไม่ได้ไปขับขี่นะครับ แต่เมื่อเช้านะครับเรามาแก้ไขเรื่องของอาการคลัตช์เข้าสนิมนะครับเราได้แก้ไขไปแล้วนะครับเรา สตาร์ทเครื่องเราเข้าเกียร์นะครับเร่งเครื่องแรงๆบีบคลัตช์แล้วก็กระแทกเบรกลงไปนะครับคลัตช์มันก็จากเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะอันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้ เอาไปใช้สำหรับรถคันไหนที่คลัตช์ติดคลัตช์เข้าสนิมรถจอดนานนะครับ ถ้าไม่ได้จริงๆเราถึงจะทำการ เปิดห้องคลัตช์นะครับแต่ตัวนี้นะครับเราแก้ไขแล้วนะครับรถสตาร์ทมือได้เป็นปกติ เช็คไฟชาร์จเป็นปกติเหลือไล่เก็บรายละเอียดนะครับแล้วก็ประกอบส่งงานนะครับเพื่อนๆนะ นะครับรถแต่ละคันเราก็จะเช็คละเอียดแบบนี้แหละนะครับเพื่อนๆ